องยกสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ระหว่าง Samart Payakaroon แชมป์โลกชาวไทยเรากับฮวนคิดเมซ่าผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกัน ซึ่งเป็นรองแชมป์โลกอยู่นะครับ ในขณะนี้แฟนๆมวยเชียร์ Samart กันกึกก้องอินดอร์สเตเดียมทีเดียวฮวนคิดเมซ่าจะต้องลุยครับยก15นี้ Samart ดูสิครับ หลอกต่อยเอาอย่างสบายใจที่หน้านะครับทั้งยับทั้งหมัดซ้ายหมัดขวาเมซ่านั้นบุกตลอดนะครับ Samart โยกหัวหลบตลอดแล้วยับขวาเอาไว้ยับขวาทีไรหน้าหงายทุกที เมซ่าลุยเข้าไป เมซ่าลุยเข้าไป Samart ยับขวาเอาไว้ Samart ต่อยซ้ายกตินาฮุกนะครับมาฮุก เมซ่าถึงกับพังงาไปเลยทีเดียว Samart ต่อยซ้าย เมซ่าจี้เข้าไป Samart ยับขวาเมซ่าต่อยที่ลำตัวซ้ายขวาแล้วพยายามต่อยหน้าไม่ถึง เมซ่า Samart ต่อยซ้ายถาไปครับหมัดนี้ Samart ยับซ้าย เมซ่าเดินจี้เข้ามา Samart ต่อยขวาสวนกลับไป Samart ต่อยซ้ายที่ลำตัวต่อยขวาที่ลำตัวเมซ่าต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้าบ้าง Samart ต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้าแยบขวาที่หน้าโอ้โห แม่นทุกหมัดนะครับ เมซ่าพยายามต่อยลำตัว พยายามต่อยลำตัวแล้วครับ มุดเข้ามาแล้วก็ต่อยลำตัว เมซ่าจี้เข้ามา Samart แยบขวาแยบขวาที่หน้าสองหมัด Samart แยบขวาแยบขวา ต่างกลางปีกแล้วครับ เมซ่าพยายามต่อย Samart พยายามหลบนะครับ พอลีลาการหลบหมัดนะครับคนดูตบมือเกลียวทั้งสนามทีเดียวไปไม่ถูกหมัดก็โดนล้มลงไปแล้วครับยกที่12 Samart เข้าไปในมุมกรรมการเข้าไปนับครับ ยุติการชกครับกรรมการยุติการชก โดนเข้าไปจนดูไม่ทันนะครับโดนจนดูไม่ทัน สามารถชนะน็อก ฮวนคิดเมซ่าในยกที่12นี่เองครับ ยังรักษาเข็มขัดแชมป์โลกเอาไว้ได้ ครับปล่อยที่เด็ดนะครับหลังจากโยกหลบหมัด โยกหลบหมัดอย่างที่เรียกว่า โดนไม่โดนเลยแม้แต่หมัดเดียวแล้วก็ยันซ้ายตูมเข้าไปครับ เมซ่าถึงก็หงายลงไปนอนกับพื้น ครับยืนแทบจะไม่อยู่แล้วครับยืนแทบจะไม่อยู่ กรรมการชูมือให้สามารถเป็นฝ่ายชนะครับท่านผู้ชมดูจากภาพรีเพลย์อีกครั้งหนึ่งครับคุณจรุงครับ เป็นไงครับหมัดนี้ลองช่วยอธิบาย
สวยมากเลยครับ อันนี้เรียกว่าสามารถออกหมัดที่แทบจะดูไม่ทันเลยนะครับ แต่อันนี้สามารถ ถอยหนีออกไปนะครับล่อหลอกให้เมซ่าต่อยโดยปิดป้องลบลิกเรียกว่าเมซ่าต่อยนับครั้งไม่ถ้วนแต่ว่าไม่ถูกสามารถเลยนะครับ สามารถหลบไปได้อีกแล้ว หลบไปอีกครับ หรือต่อยยังไงก็ไม่ถูกนะครับ แล้วในจังหวะที่เมซ่าถอยออกมาสามารถก็ต่อยฮุกซ้ายเข้าไปอย่างจังเลยครับ
ครับนี่กำลังหลบหมัดอยู่นะครับแล้วดูหมัดโดนนะครับเดี๋ยวดูหมัดโดน เมซ่ายามใจ จี้เข้ามาสามารถยังโยกหัวหลบหมัดอยู่โยกอยู่นะครับยังโยกอยู่เรื่อยๆไม่โดนแม้แต่หมัดเดียวนะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับไม่โดนแม้แต่หมัดเดียวยังโยกหัวหลบหมัดอยู่ตลอด นี่แหละครับหมัดไหนก็ไม่มีโดนสามารถยังไม่ออกหมัดนะครับ ยังไม่ออกนะครับ แล้วก็